โอ้
คลิปที่2ของงานวัดมาแล้วนะครับ
งานวัด วันอาสาฬหบูชานะครับ5แล้วก็กรกฎาคม2563นะครับคลิปที่2ครับเริ่มแล้วนะครับ
ในวันที่ 16 เมื่อก่อนนี้วัดเทพลีลา
เราเริ่มต้นคลิปที่2ด้วยป้านิ่มนะครับ
ก็
แต่
น้ำผลไม้นะครับ
แต่
โอ้ยน้ำหวานมะพร้าวเก๊กฮวยลำไยนะครับ
ที่คลองแสนแสบ
ต่อด้วยร้านขนมจีนนะครับขนมจีนแสนอร่อยนะครับ
ไม่เข้า
ต่อไปร้านที่3ครับร้านขายน้ำนะครับ
ก็จุดธูปอธิษฐานเชิญท่าน
เครปญี่ปุ่นครับ3อย่าง20นะครับ
ได้เลย ในก่อนก็ต้องเอาไม้เขี่ย พอดังขึ้นมาแล้ว
หอยทอดกระทะร้อน
ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานในตอนนั้น
หอยทอดกระทะร้อนนะครับ
หล่อองค์ท่านจำลอง
เกตตี้แนะนำผู้ชมว่าเขาเรียกว่าอะไรครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้น่าจะ
ลูกชิ้น
ฮะ
จำลองที่ในฐานในวิหารหลังนี้
ลูกชิ้นอะไรครับ ลูกชิ้น10 บาทไม้ละ10 บาทนะ
ตอนนั้นก็ได้กราบอาราธนาหลวงพ่อรวย
สนั่นไข่หมึกไข่ปลาหมึกเป็นอย่างนี้นะ
หลวงปู่แขก
ต้องกินสุกๆนะกินดิบไม่ได้นะครับ
พิจิตร ที่มีเกจิอาจารย์ในยุคนั้นรวมถึงพ่อครูด้วย
ต่อไปมะพร้าวนะครับ มะพร้าวปั่นใช้นมสดปั่นนะครับ
ในสมัยนั้นก็มา
สุดยอดมากเลยนะครับ
แบบอร่อยเลยนะครับมีแต่ร้านอร่อยเลยนะครับ
มีหลายท่านที่กราบอาราธนานิมนต์มาในวันที่ 13 ก็เช่นเดียวกันแต่ว่ารายนามยังไม่แน่ใจ
ไส้กรอกกุ้งนภาครับ โอ้ถังแตกนะครับ
นะว่ามีท่าน ใดบ้าง
ทางระเบิดเลยนะครับ
สาหร่าย 20 บาทนะครับปลาหวานก็10 บาทนะครับ
ที่จะมาร่วมในวันนั้นแต่สองท่านนี้ได้กล่าวราธนานิมนต์มา
อันนี้หมูทอดนะครับ
แล้ว ก็เคยรับแล้วแต่
อันนี้น้ำนะครับ
น้ำลำไย
ว่าที่กำหนด
ลำไย
มะพร้าว
รับใหม่ก็น่าจะ
มะพร้าวเก๊กฮวยน้ำลิ้นจี่แล้วก็มะนาวนะครับ
ไม่น่ามีปัญหา นะไม่น่าจะมีปัญหา
อันนี้อะไรครับ รู้จักไหมครับเรียกยากไหมครับ
อะไร
สับอะไรนะ
ตอนนี้อากาศ
สับปะรด
อ๋อสับปะรด
ก็เริ่มจะเย็นลงเรื่อยๆมองดูจาก
สับปะรดห้วยอะไรครับนี่
ห้วยมุ่น
สภาพ
ห้วยมุ่นเป็นชื่อคนหรือชื่ออำเภอครับ
ท้องฟ้า น่าจะมีเมฆฝนโปรยปลาย
อ๋อชื่อพันธุ์ห้วยมุ่นนะครับ
หรือเปล่ามีเมฆดำๆก็หวังว่าในเวลา
ส่วนใหญ่ปลูกจังหวัดไหนครับ อุตรดิตถ์นะครับ
2 ทุ่มฝนคงจะไม่ตกถ้าตกก็ตกมาก่อนนะครับ
ห้วยมุ่นนะครับ
พิซซ่าอาหาร
แต่มันเห็นว่าห้าม
ฝรั่ง
โอเคพิซซ่านะครับ
ฟ้าห้ามฝนห้ามยาก
โอเคพิซซ่าบายนกคนชื่อนกนะครับ
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
อะไร
พิซซ่า
คนขายชื่อนก
มันจะตกก็ต้องตกแล้วหน้าฝน
ปลาหวานนะครับปลา
ปลาหวาน
นะ
หวาน
ปลาหวานปลาหวานปลา
ดี
ปลาหวานจาก
หวาน
กว่าหน้าฝนฝนไม่ตก
แม่กลองนะครับ
จะร้อนก็ร้อน
แม่กลองนะครับ โอ้ ถุงใหญ่100 ถุงกลาง 50 ถุงเล็ก20นะครับต่อไปนะครับ
เดี๋ยวในช่วงนี้ ให้มหาวิทยาลัยพูดต่อ
น้ำมะพร้าวหอมสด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 
ขายทองกัน
น้ำมะพร้าวหอมสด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 ชากลางราวเอ๊ะคุ้นๆหรือเปล่าว่ามาจากที่ไหนครับร้านนี้ครับ
ตลาดเทพลีลา
มาจากตลาดเทพลีลาด้วยใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะ
ชากังเรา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 
ชื่อเดิมชากลางราวครับ เอาต่อไปนะครับ พิธีกรเริ่มมั่วแล้วนะครับ อันนี้ขายเสื้อด้วยนะครับ อ๋อที่วัดมี ตู้ปันสุขนะครับตู้พระธรรมนำสุขนะครับช่วงโควิดนะครับ
ไม่ได้แล้วครับนี่ครับ
ครับไม่ใช่ครับเก็บไว้ครับ เอ็มม่าไข่หมึกครับไข่ปลาหมึกนะครับ
อันนี้อะไร
ชูชิชูชิ
ชูชิชูชิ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 
ชูชิ
ไปอันนี้
น้ำส้ม
น้ำส้ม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 นะครับ
น้ำส้ม10 บาทนะครับ
ต่อไปเราวนเข้าไปข้างในนะครับ
อันนี้ลูกชิ้นนะครับ
ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นนะครับ
มาแล้ว10 บาทใช่ไหมครับ
ขอประชาสัมพันธ์ไปถึง ท่านเจ้าของรถ
ไส้กรอกอีสาน
Honda
อีสาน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 
สูตรแบบโคราชนครราชสีมานะครับ 12 บาทนะครับ
เลขทะเบียน 6 กม 2207 กรุงเทพมหานคร ที่จอดบริเวณข้างกำแพงวัด ก็ขอให้ท่านเจ้าของรถก็มาเลื่อนรถ
ไอติมอะไรครับ
นิดหนึ่งนะครับเพราะว่าการจราจรติดขัด
ไข่ทองไอติมไอศครีมไอศครีมไอศ
ไม่สามารถ วิ่งรถได้นะครับขอประกาศอีกครั้งท่าน
ไอศกรีมไผ่ทองนะครับ ไผ่ทอง
ไผ่ทองไผ่ทองไผ่
เจ้าของรถฮอนด้า
อันนี้อะไรครับ
ทอง
6 กม 2207 กรุงเทพมหานค
ทาโกยากิ
เขาก็อยากกิกกิกกิก
ร
ใช่
ได้ให้ความ
กิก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 
ใช่ของโดเรมอนชอบไหมครับ
อนุเคราะห์เลื่อนรถของท่าน
ได้ครับ
เพราะว่าการจราจรติดขัดรถไม่สามารถวิ่งได้
ไม่ใช่นะคนละแบบครับ <laughs> อันนี้ก็ชูชิชูชินะครับ
ชูชิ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 นะครับ
พิธีกรพูดดีๆหน่อยนะครับ
ก็ ขอเจริญพร
ไออันนี้ปูอัดนะครับ
ปูอัดนะครับ
ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายอีกคำลบหนึ่ง
แล้วก็อันนี้อะไร สาหร่ายเป็นพวงองุ่นนะครับ
สลายแบบพวงองุ่น
ซึ่ง วันนี้
เอ๊ะทำไมตอนนี้เหมือนคนยังไม่เยอะเพราะอะไรครับ
ก็
ผมว่าพวงองุ่นนะ
ญาติโยมทั้งหลายนั้นก็ได้มาร่วมกัน
อ๋อมัน เพิ่งประมาณ5 โมงเย็นใช่ไหมครับ
สร้างบุญ
นี่ครับหอมมาก
สร้างกุศล
อ๋อหอมมากเลยนะครับ
ในการ
หายไปตรงนี้
บำเพ็ญบุญในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา
เอาไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ไข่นกกระทา
ไข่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 
ซึ่งญาติโยมทั้งหลายนั้น
ไข่นกกระทา
ก็ได้
อันนี้อะไรครับ
มาร่วมกันตั้งแต่เช้า
เกาละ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 
เกาลัดไม่ใช่รัดนะ
จนถึงเวลาบ่าย
รัด
พอตกเย็นมาอากาศเริ่มเย็น
รอรัด ใช้กาแฟคั่วนะครับ
พระอาทิตย์เริ่ม
อ้าวเหรอ
เกาลัดป่าเปิ้ลเอาที่ตรงโน้นก็มีนะมี2ที่นะเกาลัด
คล้อยจะลาลับขอบฟ้า
สองล้าน
ป่าเปิ้ล
ญาติโยม
เหรอ
ก็ได้
อันนี้ขนมครกนะครับ
แบบ
มาร่วมกัน
ข้างโคกเลยนะครับ
ทำบุญอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่คางคกครับขนมครก
ซึ่งวัดเทพลีลานั้นก็ได้เปิดโอกาสให้ญาติโยม
น้ำตาลสด ขนมจีบ
จีบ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 
อ๋อ
ทั้งหลายนั้นได้ร่วมกันทำบุญ
นะครับ มะพร้าวอีกแล้วครับ
มะพร้าวเก๊กฮวยลำไยมะนาว
น้ำเกมทำไมน้ำลำไยมะนาวอันนี้ผมอ่านแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ท่าน
อันนี้อะไรครับ
นี่
พระครูปฏิภาสเวต
ไส้อะไรครับ
ไส้
ก็จะได้มา
ไส้อั่วไส้อั่วสมุนไพรนะครับ
ไส้อั่วแบบอั่วๆเลยนะครับ
เปิดไฟเพื่อความสวยงาม
ครับ หมึกย่างนะครับ
เพื่อเป็นแสงสว่าง
หมึกแบบย่างสดๆร้อนๆ
ให้ญาติโยมทั้งหลายนั้น
ครับ
เลยนะครับ
ได้
อันนี้ทอดมันนะครับ
เข้าสู่วัดเทพลีลา
ทอดมัน มันนะครับ
มาอีกแล้วนะครับเจอกันอีกแล้วครับเจอทุกงานเลยนะครับ
เพื่อความสะดวกสบาย
เห็นไหม
ญาติโยมที่มาแล้วถ้า
เกสนนท์พี่ก็ทำอะไรทำมือด้วยโอ
อยากจะถวายสังฆทาน
้ ทำหล่อนะครับ
ก็
อันนี้ขนมบัวนะครับ
เจริญพร
ขนมฝักบัวนะครับ
บูชาได้ที่ร้านสังฆทานหน้าวัด
ขนมฝักบัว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 นะครับ
อ๋อ
ซึ่งยังเปิดให้
อันนี้อะไรครับ
ไออันนี้คุณนะครับ
ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้ร่วมกัน
แมลงครับแมลงทอด
ทำบุญถวาย
แมลงลงไข่ไข่
มีจิ้งหรีดด้วยนะครับ
สังฆทาน วันนี้
แมงมุมไม่มีนะมีแต่อย่างนี้
ก็น่าจะถึง 4 ทุ่ม
นะครับ
5 ทุ่มถ้าญาติโยมอยู่
อันนี้บาร์บีคิว
บาร์บีคิวแบบแซ่บๆเลยนะครับ
ใครมีเวลาว่าง
อันนี้อาหารสุขภาพดีนะครับ
เราไปทีละด้านนะครับอันนี้อะไรครับนมอะไรครับ
ลม
นมดัชมิลครับ
รถบิวแบบ
ดัชมิล Selected นะครับ
มิวมิวมิวเลยนะครับ
ซื้อเท่าไหร่แถมแก้วครับกี่ขวดครับ
15 ขวด
15 ขวดแถมแก้วนะครับราคาเท่าไหร่ครับ101นะครับ ปกติเราเจอที่ตลาดเทพลีลาใช่ไหมครับ
อันนี้
อันนี้บัวบนกุ้งเผานะครับ
กุ้ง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 นะครับ
160 200นะครับ
อันนี้อะไรอะ
อันนี้ลูกชิ้นนึ่งนะครับ
แบบชิ้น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 เลยนะครับ
อันนี้ยำทุกอย่างเลยนะครับ
อันนี้ยำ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 นะครับ
ส้มตำที่ไหนครับ
ส้มตำที่
นี่ อ่านว่าอะไรครับส้มตำอะไรครับ
โคราช
ส้มตำโคราชนะครับนี่ไง อ่ะ ท้าวสุนานารีย่าโม ต้องบอกด้วยนะว่ามาจากที่ไหนด้วยนะครับ
ต่อไป อะไร ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไก่
อ๋อไก่ครึ่งตัว100ข้าวเหนียว5 บาทนะครับ
ข้าวเหนียวไก่
อันนี้ปลานะครับชุดละ140นะครับ
ปลาแบบอะไรครับ
ปลาเผาครับ โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะครับ
เผาสดๆร้อนๆจนไหม้เลยนะครับ
ไม่ไหม้ครับ ถ้าแกะออกก็สุกพอดีเลยนะครับ
อุ้ย
อันนี้ก็ลอดช่องสองแควนะครับ
เจ้าเดิมนะครับ
เจ้าเดิม
อันนี้สุดท้ายตลอดเลยนะครับ
สุดท้ายอยู่นี่ครับ
รูปหล่อก็เจ้าเดิมนะคะ
รูปหล่อก็เจ้าเดิมนะครับเขาจำได้แล้วจำได้
อันนี้อะไร
โอ้ปลาหมึกนะครับ
แบบมึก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 เลยนะครับ
ปลาหมึก น้องเค้ก โอ้ทางเข้าวัดทางนี้ใกล้นะครับ
เป็นระวังรถจ้ามาทำบุญกันค่ะมาซื้อของกันกิน
คราวนี้เรา บอกผู้ชมนะครับจบคลิปที่2นะครับแล้วก็ต่อด้วยคลิปที่3นะครับต่อไปครับจบเลยครับ
ผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคนะครับลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ คอยดูคลิปที่3นะครับ ลาไปแล้วนะครับ